การต่อสู้ที่ไม่รู้ผลว่าจะออกมาเป็นยังไงทำทั้งคนดูเนี่ยลุกขึ้นลุกลงจนเยี่ยวเหนียวไปหมดแล้วเพราะว่าลุ้นว่าสรุปแล้วคู่นี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการต่อสู้ของสุคุนะแล้วก็โกโจนะครับผมที่มันกินเวลามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเนิ่นนานมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนว่าการต่อสู้นี้เนี่ยจะทำให้คนดูหลายๆคนเนี่ยลุ้นจนเยี่ยวเหนียวเลยนะครับไม่ใช่เพียงแค่คนดูในเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับคนอ่านอย่างเราเองก็ลุ้นเช่นเดียวกันนะครับและสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะครับผมในการใช้พลังงานคำสาปหรือว่าเทคนิคคำสาปนะครับก็สามารถเห็นได้จากการต่อสู้นี้ได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าเป็นการต่อสู้ที่แบบว่าทำให้ทั้งอึ้งทึ่งเสียวในเวลาเดียวกันแบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนเลยจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็ต้องขอประกาศนิดนึงว่าพี่ๆท่านไหนนะครับผมที่อยากติเตือนหรือว่าแนะนำผมเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจเลยแล้วก็อยากจะให้เป็นอารมณ์แบบพี่เตือนน้องหรือว่าเพื่อนเตือนเพื่อนหรือว่าน้องเตือนพี่ดีกว่านะครับอย่าเข้ามาด่ากันเลยนะครับเพราะว่าถ้ามาด่าเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมไปผิดส่วนไหนนะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนที่แบบต้องการให้ช่องเราเนี่ยเหมือนช่องอื่นๆเนี่ยมันก็คงเป็นไปได้ยากเนาะเพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยเขาก็มีสไตล์หรือว่ามีวิธีการเล่าเรื่องเป็นของตัวเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ได้ยากจริงๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยที่ผมอยากจะบอกเนี่ยคือถ้าพี่ๆที่เคยเตือนผมเนี่ยก็จะรู้ใช่ไหมว่าผมไม่ใช่เป็นคนที่แบบหัวดื้อหัวรั้นอะไรเลยนะครับเตือนอะไรมาก็รับฟังหมดนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถามคนที่เขาเคยเตือนผมได้นะครับไม่เคยแบบว่าไปเย่อหยิ่งอะไรใส่เขาเลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติพี่ๆท่านไหนมาเตือนแล้วแล้วผมไม่ฟังอะไรแบบนี้นะครับผมอนุญาตเลยนะครับสามารถทักมาที่เพจหรือว่าจะเฟซส่วนตัวผมก็ได้นะครับขอกันมาได้เลยแล้วก็ด่าผมมาได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมนักเลงแล้วก็ใจพอที่จะยอมโดนด่าโดยที่จะไม่เถียงแล้วก็ก้มหน้ารับฟังอย่างดีเลยนะครับผมแต่อยากขอให้เป็นอารมณ์ที่แบบว่าพี่ด่าน้องเพื่อนด่าเพื่อนหรือว่าน้องด่าพี่ดีกว่านะครับอย่าเอาอารมณ์โกรธมาลงนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเนาะซึ่งตรงนี้ต้องขอเลยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นเหมือนพ่อค้าใช่ไหมตามร้านขายของทั่วไปนะครับถ้าเราทำอะไรลงไปเนี่ยคือเราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยชอบใช่ไหมถ้าลูกค้าติติงมาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะปรับให้ตามที่เหมาะสมแล้วก็พยายามที่จะทำให้ตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับอันไหนทำไม่ได้เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยก็ระบายเสร็จเรียบร้อยเราก็เข้าสู่เนื้อหาเราดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าการต่อสู้ของโกโจแล้วก็สุคุนะเนี่ยคือณตอนนี้ต้องบอกว่ามันยังระบุผลอย่างชัดเจนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีพลังแล้วก็ความสามารถที่เหลือล้นกันทั้งคู่นะครับแต่การต่อสู้นี้เนี่ยมันมาลำบากคนที่เชียร์หรือว่าคนที่ดูรวมไปถึงคนอ่านอย่างเราด้วยเพราะหนึ่งเลยนะครับลุ้นเยี่ยวเหนียวและหนึ่งอย่างนะครับตรงนี้เนี่ยผมใช้คำพี่ท่านหนึ่งที่เขาเม้นมานะครับว่าโหแต่ละคนลุ้นเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ สองเลยคือสิ่งที่พวกนักคุณไสยสมัยใหม่ไม่เคยเห็นนะครับหรือว่าพวกพระเอกเราไม่เคยเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิชาอาคมหรือว่าการใช้พลังงานคำสาปที่มันดูซับซ้อนนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็จะได้เห็นในการต่อสู้นี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มจากที่เขาเปิดฉากการต่อสู้กันเลยซึ่งมันจะเป็นในตอนที่สองร้อยยี่สิบสามนะครับเราจะได้เห็นแล้วว่าโกโจปล่อยมุราสกิ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าเราเองก็ไม่เคยเห็นพลังระดับนี้เนาะแล้วก็เราเองก็ไม่เคยเห็นด้วยใช่ไหมว่าตัวของอุตาฮิเมะเนี่ยใช้วิชาคุณไสยอะไรนะครับผมแต่ก็ได้มาเห็นในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับรวมถึงเราเองก็ไม่เคยเห็นคนที่มันเนี่ยได้รับบาดแผลน้อยน้อยมากๆจากมุราสกินอกเหนือจากตัวของสุคุนะเลยนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนที่โดนมาเนี่ยก็คือบาดเจ็บสาหัสนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโทจิหรือว่าฮานามิวิญญาณคำสาปก็ตามนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็เก่งตัวสั่นแล้วใช่ไหมและหลังจากที่ตอน ยี่สิบสามเนี่ยก็จะเป็นตอนที่ ยี่สิบสี่นะครับซึ่งจะเป็นตอนที่ทุกคนเนี่ยได้ดูการต่อสู้กับโกโจนะครับผมในการต่อสู้แบบระยะประชิดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่าตัวของสุคุนะเองเนี่ยสามารถต่อสู้กับโกโจได้อย่างสูสีนะครับผมโดยที่ณตอนนี้มันก็ยังไม่ได้หวือหวาใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่ได้โชว์ reaction นะครับของคนที่เชียร์นะครับแต่คนที่อ่านเนี่ยก็ลุ้นแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจนมาถึงในตอนที่สองร้อยยี่สิบห้านะครับผมคือในตอนเนี้ยมันก็จะได้ฉายเราดูแล้วว่ามันมีใครดูการต่อสู้นี้บ้างหลักๆนะครับผมมันก็เป็นพวกพระเอกนั่นแหละแต่ละคนเนี่ยก็เก่งกันเลยนะสีหน้าค่าตาแต่ละคนนี่ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะครับผมและบางคนเองเนี่ยก็ยังคงไม่รู้นะครับว่าการขยายอาณาเขตเนี่ยคืออะไรนะครับไม่ได้หมายถึงคนอ่านอย่างเรานะแต่หมายถึงตัวละครในเนื้อเรื่องซึ่งมันก็มีการอธิบายนะครับว่าเออไอการขยายอาณาเขตอะไรเนี่ยก็คือเป็นเทคนิค barrier หรือว่าเทคนิคม่านพลังนะครับที่ใช้พลังงานคำสาปของผู้ใช้ที่มีคุณสมบัติของอาณาเขตและมีศักยภาพที่จะเสริมด้วยเทคนิคคำสาปโดยกำเนิดนะครับแล้วก็มีอธิบายต่อว่าเป็นเทคนิคที่ขยายรัศมีพลังคำสาปนะครับของผู้ใช้ไปยังจุดที่สามารถรับลักษณะบางอย่างของอาณาเขตและก็การขยายเขตเนี่ยสามารถเติมเต็มด้วยเทคนิคคำสาปนะครับโดยปรับปรุงให้เป็นฟังก์ชันที่โจมตีโดนอย่างแน่นอนนะครับและตัวของผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเลือกที่เว้นว่างเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความสามารถในการรับเทคนิคคำสาปของฝ่ายศัตรูได้อีกด้วยนะครับผมและด้วยวิธีนี้นะครับโอกาสในการโจมตีของผู้ที่ใช้การขยายอาณาเขตเนี่ยมันจะไม่ดีขึ้นนะครับแต่การต่อสู้เนี่ยจะทำให้เทคนิคคำสาปของฝ่ายศัตรูนั้นเนี่ยเป็นกลางนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเทคนิคคำสาปที่มันเนี่ยคอยรับมือกับวิชาคุณไสยและขีดจำกัดล่างที่ยูตะเขาอธิบายว่าพวกวิญญาณคำสาปเนี่ยเอาไว้รับมือกับโกโจนะครับข้อเสียเปรียบก็คือ การใช้วิชานี้เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้เทคนิคคำสาปโดยกำเนิดได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพออธิบายมาแบบนี้เนี่ยตัวละครในเนื้อเรื่องอย่างตัวของฮาคาริเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันรับมือโกโจได้นะครับผมคือแบบอึ้งกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังได้รับรู้อีกนะครับว่าการขยายอาณาเขตเนี่ยไม่ใช่ว่าใครคิดจะทำก็ทำได้นะครับค่อนข้างจะมีระบุในการทำนิดนึงนะครับคือมีจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับคนที่ทำได้ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้กันดีอยู่แล้วเนาะเราจะไม่พูดกันดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้คนในเนื้อเรื่องเนี่ยบางคนก็เพิ่งมารู้เหมือนกันนะครับผมและรวมไปถึงการที่ว่าตัวของอาณาเขตของสุคุนะนะครับที่ไม่มีการปิดม่านพลังนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยเราเองเนี่ยรู้มาตั้งแต่เหตุการณ์ที่ชิบูย่าแล้วแต่บุคคลในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ตกใจตามๆกันนะครับพอหลังจากที่ได้รู้ว่าสุคุนะกางอาณาเขตโดยที่ไม่ปิดเขตแดนนะครับผมซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นการเครียดของคนที่เชียร์โกโจนะครับแล้วก็มีการอธิบายนะครับผมจากเมเมแล้วก็ทางด้านตัวของคุซาคาเบะนะครับผมคือสองคนนี้เนี่ยดูเหมือนจะอาวุโสใช่ไหมแล้วก็ความรู้เยอะใช่ไหมก็อธิบายให้กับน้องๆนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ได้ฟังนะครับว่าแต่ละเหตุผลแต่ละอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลหักล้างหรือว่าเหตุผลที่มันสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะครับซึ่งมันก็รวมไปถึงการใช้วิชาคุณไสยของสุคุนะด้วยนะครับที่ณตอนนี้เราก็จะได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าตัวของฮาจิเมะเนี่ยยอมรับเลยนะครับว่าสุคุนะเนี่ยใช้วิชาคุณไสยหรือว่าสำแดงได้แบบเฉียบขาดมากคือเดี๋ยวสลับการขยายอาณาเขตเดี๋ยวสลับการใช้วิชาคุณไสยโดยกำเนิดนะครับคือมันแบบสลับไปสลับมาแบบค่อนข้างที่จะเร็วนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยถูกยกย่องในตอนนี้นะครับและสุดท้ายเองเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับการแพ้ครั้งแรกในการกางอาณาเขตของโกโจนะครับผมแล้วก็พอโกโจโดนฟันเข้าที่คอเนี่ยเราก็จะไปต่อกันในตอนที่ สองร้อยยี่สิบหก นะครับแน่นอนว่าหลังจากที่ตอนนี้เราจะได้เห็นว่าตัวละครเนี่ยเริ่มมีเสียวไส้กันบ้างแล้วใช่ไหมเราก็มาดูในตอนที่ สองร้อยยี่สิบหก นะครับในตอนที่ สองร้อยยี่สิบหก เนี่ยต้องบอกว่ายูจินี่เป็นฝ่ายเสียวก่อนคนแรกเลยนะเพราะว่าพอเปิดมาเนี่ยพอยูจิเห็นโกโจเป็นแผลใช่ไหมก็เด้งลุกขึ้นมาเลยนะครับผมเหมือนแบบออกตัวแทนอะไรแบบนี้แต่ไม่ใช่นะโกโจเนี่ยมันรักษาได้ทันนะครับตรงนี้เนี่ยคือเราจะเห็นได้เลยว่าสีหน้าแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดนะครับผมเพราะว่าเห็นว่าโกโจเนี่ยโดนโจมตีนะครับแล้วก็มีการพูดกันว่าเฮ้ยอาณาเขตสุคุนะเนี่ยมันเป็นแบบเปิดใช่ไหมโกโจน่าจะหนีได้สบายนะครับก็มีการอธิบายจากคุซาคาเบะด้วยนะครับว่าการเคลื่อนย้ายในพริบตาของโกโจเนี่ยคือมันเป็นรูปแบบในการอัดย่อพื้นที่นะครับแล้วก็พิกัดมันถึงจะพุ่งไปได้อย่างรวดเร็วนะครับผมหรือว่าเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมแต่พอหลังจากโดนทำลายอาณาเขตเนี่ยมันยังคงทำไม่ได้เร็วๆนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เราจะได้รู้แล้วใช่ไหมว่าการเคลื่อนที่โดยพริบตาของโกโจเนี่ยเป็นรูปแบบยังไงนะครับคือการอัดย่อพื้นที่มานั่นเองซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เพียงแค่คนอ่านอย่างเราได้รับรู้นะครับตัวละครในเนื้อเรื่องเองก็ได้รับรู้เช่นเดียวกันนะครับไหนจะเป็นการที่โกโจโดนลุมฟันอีกนะครับเราก็ไม่เคยเห็นโกโจในสภาพนี้เนาะบวกกับทางด้านตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็ยังไม่เคยมีใครที่รอดจากการโดนฟันขนาดนี้นะครับก็จะเป็นกรณีคล้ายๆกับ ก็ไม่มีใครที่แบบว่าเจ็บน้อยหลังจากโดนมุราสกิเท่ากับตัวของสุคุนะเลยโกโจเองก็คล้ายๆกันนะครับคือใครที่โดนฮาจิฟันในอาณาเขตแบบนี้คือเละทุกคนนะครับผมแต่โกโจเองก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนแล้วก็เละแต่ไม่ถึงขั้นว่าแพ้นะครับและไหนเราจะได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องอาณาเขตเพิ่มเติมตรงที่ว่าไอศาลเจ้าของตัวสุคุนะนะครับผมหรือที่อยู่ในอารามส่งซ่อนมารเนี่ยถึงมันจะมีรูปแบบที่ดูเหมือนจะทำลายได้นะครับแต่มันเป็นรูปแบบที่ไร้ประโยชน์นะครับมีไปก็เหมือนไม่มีคือทำลายไปก็เท่านั้นขนาดโกโจยังปล่อยเลยอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ไหนจะเป็นในเรื่องการที่ว่าตัวของโกโจเนี่ยสามารถใช้การกางอาณาเขตแบบย่อนะครับรวมไปถึงการใช้เทคนิคคำสาปย้อนกลับไปด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวละครในเรื่องนะครับงงเหมือนกันว่าโกโจทำได้ยังไงนะครับผมคือแบบอึ้งเลยทีเดียวใช้วิชาคุณไสยถึงสองรูปแบบนะครับคือรักษาตัวเองด้วยแล้วก็ป้องกันการโจมตีที่โดนของอาณาเขตสุคุนะไปด้วยนะครับและที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือยูจิเนี่ยถึงกับเซอร์ไพรส์เลยนะครับเพราะว่าเขาเคยถามอาจารย์เรื่องนี้ไปแล้วอาจารย์บอกใช้ไม่เป็นนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีการเปิดเผยว่าโกโจใช้เป็นอยู่แล้วแต่แค่สอนไม่เป็นมากกว่านะครับแล้วก็ไหนจะเรื่องที่โกโจเนี่ยสามารถโยงนะครับผมวิชาคุณไสยย้อนกลับไปรักษานะครับพลังงานคำสาปของตัวเองหรือว่าวิชาอาคมของตัวเองได้ด้วยนะครับผมโดยที่ไม่เลือกรักษาแผลตามร่างกายของตัวเองนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ข้ามมาสู่ในตอนล่าสุดนั่นก็คือตอนที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็มีเรื่องให้ตัวละครนะครับผมในเนื้อเรื่องอึ้งแล้วก็รวมถึงคนอ่านอึ้งเช่นเดียวกันนะครับผมอย่างแรกเลยคือคุซาคาเบะเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยมันสามารถใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับที่รักษาตัวเองเนี่ยไปรักษาวิชาคุณไสยที่ถูกเผาไหม้ไปแล้วได้ด้วยหรอนะครับโอโคสึยูตะเองเนี่ยก็เลยอธิบายในมุมมองไว้ว่ามันก็แบบไม่เชิงว่าเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าโกโจก็ทำให้ดูแล้วใช่ไหมแต่ต้องอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแบบนี้ว่าการใช้พลังงานคำสาปนะครับไม่ว่าจะใช้กับการกางอาณาเขตหรือว่ากับการใช้เทคนิคคำสาปเนี่ยคือพลังงานคำสาปมันจะถูกเผาไหม้ไปใช่ไหมซึ่งมันจะแตกต่างจากการโจมตีภายนอกนะครับคือภายนอกเนี่ยเราหยิกคนอื่นเนี่ยคนอื่นอาจจะเจ็บนะครับแต่ใช้พลังงานคำสาปเนี่ยมันจะร้อนอยู่ข้างในนะครับซึ่งมันจะไม่ได้มีการระบายออกซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันไม่มีการระบายออกเนี่ยถ้าใช้มากๆเนี่ยมันก็จะร้อนจนเกินไปใช่ไหมแต่ก่อนที่จะใช้เนี่ยควรทำให้มันเย็นหรือว่าอย่างเหมือนเราต้มน้ำไว้ก็ได้นะครับผมถ้าเราจะไปหยิบเนี่ยเราก็ควรให้มันเย็นลงก่อนใช่ไหมผมแต่โกโจเนี่ยสามารถที่จะรักษานะครับผมอุณหภูมิให้มันเย็นลงได้แถมรักษาตัวเองจากอาการบาดเจ็บได้คือรักษาควบไปเลยนะครับผมแต่อาจจะต้องทำทีละอย่างนะครับคืออย่างเช่นโกโจเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเขาไม่รักษาแผลตัวเองก่อนที่เขาจะไป รักษาอุณหภูมิให้กับร่างกายของเขานะครับหรือว่ารักษาพลังงานคำสาปที่มันไหม้ไปนะครับผมมันก็เลยทำให้นะตอนนั้นเนี่ยโกโจต้องมาตามรักษาตัวเองที่หลังหลังจากที่ซัดสุคุนะไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆเข้าใจไหมถ้าเปรียบเป็นเครื่องยนต์ของรถยนต์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวกต้องเติมน้ำหล่อเย็นเข้าไปนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เครื่องเนี่ยมันร้อนมากจนเกินไปจน overheat อะไรแบบนี้ซึ่งตัวของมากิเองก็ยังงงๆว่าเฮ้ยวิชาคุณไสยย้อนกลับเนี่ยมันจะช่วยรักษาได้ก็จริงนะแต่มันคงไม่ได้ทำให้เย็นลงหรอกมั้งอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งความรู้ของยูตะณเวลานี้เนี่ยมันก็คงยังอธิบายให้อย่างชัดเจนไม่ได้นะครับแต่ผมอธิบายให้ขนาดนี้แล้วถ้าพี่ๆท่านไหนยังไม่เข้าใจหรือยังบอกว่าผมอธิบายไม่รู้เรื่องอีกเนี่ยก็ควรจะต้องหาช่องที่เขาอธิบายรู้เรื่องแล้วก็ฟังเขานะครับเพราะว่าผมเองก็อธิบายแบบสุดๆแล้วคือแบบถ้าเป็นกล้องก็ซูมยันรูขุมขนให้แล้วนะครับผมถ้าไม่เข้าใจอีกก็ไม่รู้จะช่วยยังไงหรือว่าจะอธิบายยังไงแล้วนะครับผมก็ลองทำความเข้าใจดูกันก็แล้วกันนะครับเพราะว่าคนเรามีความเข้าใจที่ไม่เหมือนกันนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วใช่ไหมว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้หลายคนค่อนข้างที่จะประหลาดใจนะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่จบนะเพราะว่าการที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจแบบนี้นะครับผมโกโจก็ยังคงโชว์ต่อไปโดยการกางอาณาเขตแล้วก็ยังคงมีการแซวๆสุคุนะด้วยว่าเฮ้ยไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเนี่ยซึ่งตัวของสุคุนะเองก็ไม่ได้ขัดอะไรนะครับผมทุกคนในตอนนี้เนี่ยถึงกับอึ้งเลยนะเพราะว่ามันถูกกางอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคือแบบเหมือนหนังม้วนเดิมเลยนะครับหลายคนก็งงว่าโกโจทำไปเพื่ออะไรนะครับแล้วก็แบบนี้เนี่ยจะโดนแบบเดิมอีกหรือเปล่านะครับก็มีคนสงสัยอย่างมากมายนะครับจนกระทั่งเราได้เห็นว่าโกโจเองเนี่ยมีการเปลี่ยนเงื่อนไขของอาณาเขตใช่ไหมให้มันแบบว่าแข็งแกร่งขึ้นนะครับจากภายนอกและหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้โกโจเนี่ยลุยกับสุคุนะในภายในต่อได้นะครับผมซึ่งเราจะได้เห็นว่าตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็ทำให้เราประหลาดใจตรงที่ว่าตัวของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเงื่อนไขอาณาเขตได้เช่นกันนะครับโดยการที่ทำให้ข้างในเนี่ยไม่มีการโจมตีอย่างแน่นอนนะครับและเน้นไปที่ข้างนอกแทนนะครับและตัวของเขาเองเนี่ยก็มาใช้การขยายอาณาเขตนะครับซึ่งมันทำให้เราเนี่ยงงอีกแล้วนะครับเพราะว่าปกติแล้วการขยายอาณาเขตเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้เทคนิคคำสาปโดยกำเนิดหรือว่าการกางอาณาเขตได้ใช่ไหมแต่สุคุนะเนี่ยมันสามารถทำได้เว้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ทั้งตัวละครในเนื้อเรื่องทั้งผู้อ่านอย่างเราเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชำนาญในเรื่องของการใช้วิชาอาคมมากๆนะครับโกโจเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะครับผมว่าเขาจะมีวิธีอะไรใช่ไหมกูก็สู้ของกูต่อไปนะครับผมจนกระทั่งมาถึงการพ่ายแพ้ครั้งที่สองนะครับที่เราได้มีบุญตาได้เห็นอีกแล้วคืออาณาเขตโกโจแพ้อีกแล้วครับท่านนะครับผมซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยโกโจเองก็โชว์ให้เราได้เห็นว่าเขาเองเนี่ยก็ยังมีวิชาก้นหม้ออยู่นั่นก็คือวิชาที่เรียนมาแต่เด็กนั่นก็คือจิตบุปผาล่วงหล่นนะครับผมและในตอนนี้เองเราก็เห็นความห้าวของฮาจิเมะนะครับที่มันคิดจะออกไปแทนโกโจด้วยเพราะว่ามันบอกว่าถ้าโกโจตายเนี่ยเดี๋ยวมันลุยเองนะครับและทุกคนเนี่ยคืออย่ามาเบรกอย่ามายุ่งนะเพราะถ้ายุ่งเนี่ยเดี๋ยวมี story นะครับผมซึ่งสุดท้ายนี้เราก็จะเห็นโกโจกางอาณาเขตอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สามนะครับซึ่งอาณาเขตในครั้งนี้เนี่ยมันใหญ่มากนะครับผมจนแบบว่ามันเนี่ยครอบคลุมถึงอาณาเขตสุคุนะเลยนะครับแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยโกโจก็บีบให้มันเล็กลงนะครับผมเหมือนแบบแดกอาณาเขตของซูคุนะเข้าไปด้วยอะไรทำนองนี้นะครับก็เลยทำให้ณตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากว่าอาณาเขตเล็กแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรนะครับผมซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมในการต่อสู้ที่เราเนี่ยพอจะรวบรวมมานะครับตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับแต่คิดว่าสิ่งที่รวบรวมมาเนี่ยมันก็ทำให้ทั้งคนดูอย่างเรานะครับหรือว่าคนอ่านอย่างเรารวมถึงคนดูในเนื้อเรื่องอย่างพวกตัวละครเนี่ยอึ้งทึ่งเสียวไม่ต่างกันนะครับผมรวมถึงอะไรที่ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยถูกใช้ในการต่อสู้ไหนมาก่อนเนี่ยคือในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็ถูกงัดออกมาใช้อย่างมากมายนะครับผมก็เรียกได้ว่าครบเซตนะครับสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้เนาะเรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่หยุดโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีสิ่งแปลกใหม่ที่นักคุณไสยรุ่นใหม่ยังไม่เคยเห็นเนี่ยโชว์ออกมาให้ดูอย่างมากมายนะครับผมตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ลำดับที่หนึ่งไปเลยนะครับผมนับตั้งแต่เรื่องนี้มีการต่อสู้มาอย่างมากมายนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงนะครับผมเอาตรงไหนมาไม่ครบยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสามารถมาเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปเว้ย